เราถึงได้เห็นท่าทีกระเฮี้ยนกระหือรือของพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชน อยากจะแก้รัฐธรรมนูญจนตัวสั่น ถามช้างตอบม้าถามม้าตอบควายถามควายตอบหมา ไม่เคยตอบอะไรตรงๆ จนเราต้องเกิดอาการเดาขึ้นมาแล้วก็คาดการณ์ขึ้นมาว่าที่พรรคประชาชนต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย เพราะมันมีบุคลากรของพรรคหลายต่อหลายตัวด้วยกัน ไปเกี่ยวพันไปทำผิดกับกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่หรือไม่ มันถึงต้องการที่จะลบล้างมาตรานี้ออกไป นอกเหนือจากปณิธานที่พวกมันต้องการจะทำคือการล้มล้างมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้หมดเพื่อที่จะได้ดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ลงมาเกลือกกลั้ว กับประชาชนโดยทั่วไป แต่ไม่ได้ผลครับท่านผู้ชมครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยไม่ได้เป็นอย่างฝรั่งเศสท่านผู้ชมครับ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ไม่มีพระองค์ไหนเลยที่จะมารีดนาทาเรน เอากับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านไม่มีเลย มีแต่ทรงยื่นให้ความช่วยเหลือมาดูกรณีล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับรถไฟ ที่เกิดอุบัติเหตุที่สีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชานุเคราะห์ให้คนไข้ทั้งหมดหรือว่าผู้เจ็บทั้งหมดผู้เจ็บป่วยทั้งหมด เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ทุกพระองค์ เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลไม่ต้องมีครับนี่คือพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยทุกคนโดยไม่เลือก ว่าลูกพ่อใครลูกแม่ใครไม่มีครับแต่นี่คือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านทุกคน นักการเมืองมีไหมครับอย่างนี้ มันเคยคิดในนามของรัฐบาลบ้างไหมครับที่มันจะทำแบบนี้กับพี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งเป็นผู้เลือกมันเข้าไปใน ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ไม่มีหรอกครับมีแต่ต้องการจะออกกฎหมายเนรคุณสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราเห็นอยู่กับนักการเมืองพรรคนี้กับคนที่คิดไม่ดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ตาม กับคนที่คิดไม่ดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองก็ตามท่านผู้ชมที่รักท่านปล่อยมันไปเถอะ อย่าไปยุ่งกับแม่งเลยปล่อยมันเดินตามวิถีของมันไปมันอยากจะบ้าอยากจะคลั่งในความเป็นประชาธิปไตยอยากจะอธิบายความอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเรื่องของมัน เพราะเดี๋ยวกรรมเนี่ยกอไก่รอหันมอม้าเขาจะเป็นผู้จัดการกับบุคคลเหล่านี้เองบุคคลที่พยายามจะทำให้ชาติบ้านเมืองเนี่ยประสบกับปัญหาและอุปสรรคในการพัฒนา ผมเชื่ออย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ท่านจะเชื่ออย่างผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมสังเกตดูว่าการเมืองช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆนอกเหนือจากเรื่องของกัมพูชาที่อยู่ดีๆก็เสือกปากพล่อย ออกมาพูดจาสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยเลือกพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทย คนที่เขาอยู่ระหว่างการสับสนว่าจะเอายังไงระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ไม่ต้องตอบคำถามนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ เขาก็เทภูมิใจไทยหมด พรรคประชาชนที่เคยได้ชื่อว่าเป็นพรรคที่มีฐานคะแนนเสียงเป็นกลุ่มวัยรุ่นเป็น first vote เป็นผู้ที่อยู่ในวัยกลางคนค่อนข้างเยอะปัจจุบันนี้จากพฤติกรรมของพรรคประชาชนเอง มันเลยทำให้คนที่เคยศรัทธาพรรคประชาชนเนี่ยเริ่มถอยกรูดออกมา แล้วก็มองไปถึงพรรคการเมืองใหม่ เป็นพรรคไหนก็ไม่ได้หรอกครับนอกจากพรรคภูมิใจไทย นักการเมืองที่ชื่อดังๆอย่างเช่นอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เมื่อวันศุกร์ผมทำเทปไป ชื่อตอนถ้าจำไม่ผิด ใคร แกว่งปาก หาเสี้ยน กันแน่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมหยิบยกเอากรณีของคุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาตอนหนึ่ง ที่ไปพูดที่พรรคประชาธิปัตย์ กับคำว่า เราเสียเวลามาแล้วเก้าปี ผมเนี่ยหูผึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับใครวะเก้าปี ใครเสียเวลาวะ ผมพูดโดยที่ผมไม่ต้องคิด แต่ผมผมได้ยินประโยคนี้ปุ๊บผมนึกขึ้นมาได้ทันทีว่าคุณกำลังกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่ อย่าสับสนนะครับเขาตั้งคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่กับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ คำตอบคือท่านต้องกล่าวว่าไม่เห็นชอบผมรณรงค์อย่างเป็นทางการเพราะผมจะกาไม่เห็นชอบ ส่วนเด็กของโรงเรียน หมอนทอง เขาจะออกมาโฆษณาว่าเขาจะกาเห็นชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ผมก็ยืนยันอย่างนี้นะครับว่าผมไม่เห็นชอบและผมก็จะพูดทุกครั้งว่าผมไม่เห็นชอบ มันเรื่องอะไรล่ะครับจะเอาเงินมหาศาลไปเสียดายไปละลายน้ำกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาผมถามหน่อย เรื่องอะไรครับ แล้วมันเรื่องอะไรครับที่นักการเมืองเสือกไปยุ่งกับเด็กๆเขาโดยอาศัยภาพที่เขาเป็นนักฟุตบอลและมีคนดูมากที่สุดในประวัติศาสตร์สนามศุภชลาศัยแตกอาศัยกระแสตรงนี้เนี่ย ไปดึงเข้ามาและโฆษณาว่าเราจะต้องเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญ นี่มันคือนักการเมืองเหรอครับทำไมมันถึงได้สันดานเลวขนาดนี้ท่านผู้ชม ไปทำให้เด็กเขาเข้ามายุ่งทำไมเขาควรจะเล่นบอลของเขาอย่างมีความสุข ไปดึงเข้ามาทำไมท่านผู้ชมครับ ผมพูดนี่ผมสงสัยนะครับเพราะถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำอย่างนี้นะครับผมสงสารน้องๆเขาเขาอยู่ของเขาดีๆไปดึงเข้ามาทำไมไม่เข้าใจ เอาละไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับฝากท่านผู้ชมด้วยกันแล้วกัน หมอนทองจะดับคราวนี้ทำไมต้องเอาน้องๆหมอนทองไปยุ่งกับการเมืองด้วยผมไม่เห็นด้วยผมก็ไม่เห็นด้วยครับอย่าลืมกาแฟค่ะกาแฟลืมซื้อครับวันนี้ <laughs> ลืมชงลืมซื้อก็เลยไม่มีชงก็เลยไม่ได้กิน ขอบคุณนะครับที่กรุณาเตือน หมอนไม่ได้ดังตลอดไปหรอกปีนี้แค่ฟลุกนะครับเราต้องทำให้โพลมันกลายเป็นมันค่ะ ผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ไอ้โพลที่จัดมาโพลเลือกตั้งเนี่ย ท่านไม่ต้องมาซีเรียสหรอกครับ เพราะ มันเล่นแร่แปรธาตุได้ผมใช้คำนี้กันแล้วกันส่วนโพลไหนจะเล่นแร่แปรธาตุอะไรอย่างไรท่านผู้ชมไปขบคิดเอาเองสำคัญที่สุดคือวันที่แปดท่านต้องออกมา ออกมาแล้วเลือกด้วยสิทธิ์ของท่านถ้าเกิดคะแนนออกมา มีผู้ใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ เราคงไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเกิดประชาชนทั้งประเทศเขาบอกว่าเขาอยากให้พรรคประชาชนเป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ถ้าคะแนนมาขนาดนั้นก็ต้องปล่อยเข้าไปนะครับไม่ใช่ปัญหาอะไรผมถึงตั้งคำถามกับท่านผู้ชมไง เอาไหม ท่านอยากเห็นพรรคประชาชนมาเป็นรัฐบาลไหม ถ้าเกิดท่านอยากเห็นท่านเลือกเขาแต่ถ้าเกิดท่านไม่อยากเห็นเพราะท่านรู้ว่าความวิบัติมันรออยู่ข้างหน้าเนี่ย ท่านก็อย่าไปเลือกเขา และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้จบในรุ่นเราครับท่านผู้ชมครับ จบในรุ่นเราคืออะไรครับก็คือว่าเราไม่ต้องมานั่งคอยกังวลว่ามันจะมีใครเข้ามาวุ่นวายอะไรกับบ้านนี้เมืองนี้อีกหรือเปล่า จะมีใครเข้ามาวุ่นวายกับสถาบันพระมหากษัตริย์อีกหรือไม่ เราจะได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบเพราะไม่มีอะไรต้องห่วงหน้าพะวงหลังอีกต่อไป แต่ณวันนี้ท่านผู้ชมเชื่อนะครับประเทศไทยเรา ผมพูดจากฐานดวงชะตาของบ้านนี้เมืองนี้นะครับ ปีนี้ อริราชศัตรูทั้งหลาย จะถูกจำกัดออกไปจากพื้นพิภพเหล่านี้ ไม่ว่าใครก็ตามจะต้องมีอันเป็นไปแน่ๆใครคิดดีต่อชาติบ้านเมืองท่านอยู่ต่อไป ใครคิดร้ายต่อชาติบ้านเมืองท่านหนีให้ทันก็แล้วกัน กฎหมายจะกลายเป็นกฎหมายครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้กฎหมายกลายเป็นกฎของกูมาเยอะแล้ว อยู่ชั้นสิบสี่อยู่ได้แม่งเป็นปี บอกป่วยตลอดลูกไม่เคยไปเยี่ยม แต่พอไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บแข็งแรงตลอดสุขภาพดีสุขภาพจิตดีลูกไปเยี่ยมแม่ทุกอาทิตย์ ท่านผู้ชม ตกลงมึงป่วยจริงหรือป่วยไม่จริงนี่แหละความจริงมันคือความจริงเพราะฉะนั้นความจริงมันอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ ความจริงมันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับวิถีชีวิตของเขามันจะติดคุกติดตารางอะไรช่างหัวกระบาลมันเถอะมันจะพาลูกพาหลานมาเราชื่นชมว่าพ่อคุณตาหนูติดคุกนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากเลยก็เรื่องของมันครับตามสบาย ก็ไม่ยุ่งมันครับอย่าไปยุ่งมันเลยครับปล่อยเขาทำไปเถอะให้เขาสบายอกสบายใจป้าบรรพบุรุษของเขาเนี่ยสมัยหนึ่งเมื่อเด็กรุ่นนี้มันโตขึ้นมาเฮ้ยมึงรู้เปล่าปู่กูเนี่ยเคยติดคุกมาแล้วนะเว้ยโคตรภูมิใจแล้วว่าแม่งเอ้ย หรือไม่ก็เฮ้ยตากูติดคุกมาแล้วเว้ยโคตรดีใจแล้วว่าเนี่ยรูปมึงเอารูปดูดิเห็นไหมเปิดดู digital footprint เนี่ยกูโคตรภูมิใจเลยตระกูลกูเนี่ยติดคุกมาแล้ว เขาคิดยังไงก็เรื่องของเขาครับไม่เกี่ยวกับเรา ใช่ไหมฮะ อยากจะสบายใจยังไงก็เอาไปเถอะแล้วแต่ตามสบายส่วนเราไม่เอาอยู่แล้วเราก็อยู่ของเราอย่างนี้สบายใจกว่าเยอะ ผมก็ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ในใจท่านผู้ชมครับปกติเขาจะไม่พาเด็กเข้าไปดูหรอกไม่พาเด็กเข้าไปเจอหลานเขาหรอก ไม่พาหลานไปเจอตาเจอปู่อะไรพวกนี้หรอกนะครับถ้าเกิดว่าหลานหลานรู้ว่าตาติดคุกเนี่ย มันน่าภูมิใจตรงไหน ตอนนี้เด็กเขาอาจจะยังไม่รู้หรอกครับ แต่อีกหน่อยเขารู้เมื่อเขาโตขึ้นมาเขาจะภูมิใจนะครับ เอาเถอะมันเป็นเรื่องของเขาว่ากันไปกันแล้วกันเราก็แค่มองว่าทุกอย่าง มันเป็นไปตามกฎบ้านกฎเมืองก็จบ แต่ถ้าเกิดว่า จะให้ดีกว่านี้เราก็รออย่างเดียวว่าเมื่อไหร่กฎแห่งกรรมมันจึงจะทำงาน ซึ่งกฎแห่งกรรมทำงานเนี่ยย้ำว่าคงไม่ใช่วันนี้แต่มันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้เป็นมะรืนนี้ หรือเป็นเดือนนี้เป็นเดือนหน้ารอกันต่อ ที่ผมพูดเนี่ยไม่เว้นแม้แต่พรรคประชาชนนะครับกรณีสี่สิบสี่คนที่ว่าเนี่ย ถ้าท่านรอดท่านก็โชคดีไปแล้วกันแต่ถ้าเกิดท่านไม่รอดท่านจะโวยวายนะว่ากฎหมาย ถูกกลั่นแกล้ง หรืออะไรทำนองนี้เพราะผมสังเกตหลายครั้งท่านผู้ชมครับเวลาที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ปุ๊บและไอ้พวกนี้ ถ้ามันโดนเล่นงานเนี่ยมันจะพูดทันทีว่ากฎหมายไม่เป็นธรรม ถูกกลั่นแกล้งจากใครบางคนซึ่งมันก็ไม่พูดให้หมดว่าใครบางคนที่ว่าเนี่ยเป็นใครผมก็อยากจะรู้ว่าใครบางคนนี่คือใครนะครับ จะได้เอามาเป็นกรณีศึกษาเลยว่าถ้าทำตัวอย่างนั้นแล้วถึงจะได้ใครบางคนอย่างนั้นเหรอ ไม่พูดหรอกครับมันพูดอย่างเดียวว่ากฎหมายไม่ดีต้องแก้ไขในสภาแต่ไม่เคยพูดสักคำหนึ่งว่าพฤติกรรมของพวกมึงนี่แหละที่ทำให้กฎหมายไม่เป็นกฎหมาย กฎหมายมันอยู่ของมันดีๆ ก็ไปทำให้กฎหมายได้มีปัญหาแล้วก็อ้างว่ากฎหมายไม่เป็นธรรมเพราะฉะนั้นต้องแก้กฎหมาย มันก็เหมือนกับกรณีรัฐธรรมนูญนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ พอทำผิดขึ้นมาก็โวยวายร้องแรกแหกกระเชอว่าจะต้องแก้กฎหมาย แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าการ ต้องการจะ ลบมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกจากสารระบบของกฎหมายอาญา ผมเรียนท่านผู้ชมนะครับเราไม่ได้โง่ครับท่านผู้ชมครับ ถ้ายกร่างใหม่มีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนในมาตราหนึ่งมาตราสองของรัฐธรรมนูญซึ่งจะเกี่ยวพันกับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองของกฎหมายอาญา แต่ถ้าเกิดไม่ยกทุกอย่างจบเพราะว่ากลไกของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมันถูกผูกกันไว้หมดแล้วว่าหนึ่งหนึ่งสองยังไงก็แก้ไม่ได้ท่านผู้ชมครับ ทำไมถึงแก้ไม่ได้เพราะมันเป็นกฎหมายเรื่องความมั่นคงซึ่งผูกอยู่กับมาตราสองของรัฐธรรมนูญ ก็ให้ดูกรณีของสสพรรคอนาคตใหม่สสพรรคก้าวไกลนั่นแหละครับที่พยายามจะยื่นให้ประธานสภาขอแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองยื่นเองเลยนะครับสุดท้ายเป็นยังไงครับท่านประธานไม่กล้ารับ เพราะอะไรเพราะรู้ว่าผิดรัฐธรรมนูญแน่นอนและตัวเองจะมีความผิดด้วยฐานล้มล้างการปกครองท่านผู้ชม พอไม่รับเสร็จปุ๊บก็มีคนไปเอาผิดด้วยการยื่นฟ้องฟ้องว่าเนี่ยคือพฤติกรรมซอกกร่อนบ่อนทำลายศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีคำวินิจฉัยออกมา ตอนนี้หนีกันชุลมุน เหมือนหมาโดนสาดน้ำร้อนนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับส่งทนายไปยื่นกับปปชเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ยืดระยะเวลาในการพิจารณาออกไปอีก ระยะหนึ่ง มันก็เลยกลายเป็นว่าเดือนกุมภาพันธ์หลังจากการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยจะมีการพิจารณาออกมาถ้าสมมุติไอ้พวกนี้นะครับผมย้ำไอ้พวกนี้ซึ่งสังกัดพรรคประชาชนไม่ได้รับการเลือกตั้งเลยแม้แต่คนเดียว สมมุตินะครับ ถ้าไม่ได้เลยเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะไม่มี เขาเรียกว่า มันจะไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครอง ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องใช้หลักประกันทางอื่นซึ่งศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวหรือไม่ผมไม่ทราบ ผมไม่ทราบและผมไม่ก้าวล่วงครับ เนี่ยครับมันเลยต้องการที่จะให้มีการเลือกคนเหล่านี้เข้าไปนั่งเป็นสสจะได้ใช้อภิสิทธิ์ในสภา เอกสิทธิ์ในสภาแล้วก็มีอายุต่อเนื่องยืดยาวต่อไปได้อีกอย่างน้อยสี่ปี เห็นไหมครับอย่างน้อยสี่ปีแปลว่าอะไรแปลว่าจะได้ไม่โดนกล่าวหาว่าทำผิดไงหรือทำผิดปุ๊บก็ดำเนินคดีดิฉันไม่ได้เพราะว่าดิฉันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองจากการเป็นสส ท่านผู้ชมจะยอมนะครับ